ประเทศไทยในวันที่จีนจะเข้ามาแข่งขันอย่างเต็มตัว จะมีธุรกิจอะไรบ้างที่จะอยู่รอด ในวิดีโอนี้ผมจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับหัวข้อนี้ครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาการตลาดเชิงกลยุทธ์ให้กับธุรกิจในประเทศไทยมามากกว่า 10 ปีแล้วครับ ซึ่งเรื่องของการแข่งขันจากคนจีนในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าทุกวันนี้นับวันมันยิ่งจะชัดเจนไปเรื่อยๆครับ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะแค่เข้ามาบางส่วน แต่ในปัจจุบันเนี่ยเกือบจะทุกอุตสาหกรรม คนจีนเขาเข้ามาแข่งขันหมดแล้วครับ เพราะเป้าหมายของการขยายและยึดครองทางเศรษฐกิจของเขาเนี่ยเขาตั้งใจจะเริ่มจากประเทศโซนอาเซียนอย่างพวกเราเนี่ยแหละครับเพราะนอกจากจะมีการขนส่งสินค้าได้ง่ายแล้ว เรื่องของกฎหมายและพฤติกรรมของผู้บริโภคอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันยังเอื้อให้กับการขยายของเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในแนวโน้มแบบนี้ไม่ช้าก็เร็ว เขาจะค่อยๆ กระโดดเข้ามาแข่งขันกับเราอย่างเต็มตัวแน่นอนครับซึ่งเมื่อไม่นานมาเนี่ยมีอาจารย์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเขาทักผมเข้ามานะครับว่าอยากให้ไปพูดเรื่องที่คนจีนมาแข่งขันกับตลาดไทย ว่าจะมีธุรกิจอะไรบ้างที่รอดและไม่รอด ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าหลังจากนั้นผมก็นั่ง list นะครับว่ามีธุรกิจอะไรบ้างที่จะได้รับผลกระทบและไม่ได้รับผลกระทบ เพราะถ้าให้พูดกันตามตรงเนี่ยธุรกิจตลาดทั่วไปที่ไม่ได้รับผลกระทบ มันมีน้อยมากๆนะครับเพราะอย่างธุรกิจที่เราคาดไม่ถึงว่าจีนเขาจะกระโดดเข้ามาแข่งขันในบ้านเรา อย่างธุรกิจรับเหมาและ interior เนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทุกวันนี้นักธุรกิจจีนหลายๆ คนที่เขาอยากจะสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมาในบ้านเรา เขาไม่ได้จ้างผู้รับเหมาไทยแล้ว เขาจ้างคนจีนนะครับและผมก็ต้องบอกตามตรงว่าเรื่องของคุณภาพและราคาของเขาเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับแต่สิ่งที่เขาทำได้ดีและโดดเด่นกว่าผู้รับเหมาไทยมากๆเนี่ยก็คือเรื่องของความรวดเร็วครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่แปลกใจเลยนะครับว่าถ้าสักวันหนึ่งผู้รับเหมาจีนสามารถกระโดดเข้ามาแข่งขันได้อย่าง 100%เลยเนี่ยบริษัทรับเหมาก่อสร้างในประเทศไทยจะหายไปมากกว่านี้อีกเยอะครับและผมเคยพูดนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่ประเทศจีนทำได้น่ากลัวมากกว่าประเทศอื่นเนี่ยก็คือว่าเขาสามารถแข่งขันได้ทุกหย่อมหญ้าตั้งแต่ตลาดบนไปถึงตลาดทั่วไปเลยครับเพราะถ้าเป็นผู้เล่นจากทางตะวันตกเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะจับตลาดกลางบนขึ้นไป เขามักจะไม่สนใจตลาดแมสขนาดนั้น มันเลยทำให้พ่อค้าแม่ค้าในประเทศไทยเนี่ยก็ยังอยู่ได้ถึงแม้จะมียักษ์ใหญ่จากทางตะวันตกมาแข่งขันก็ตามครับแต่ถ้าเป็นจีนเนี่ยเขาโหดกว่านั้นเยอะมากนะครับเพราะไม่ว่าจะเป็นตลาดไหน เขาก็อยากจะเก็บเอาไว้กับตัวทั้งนั้น บางคนก็อาจจะคิดนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้พูดเกินจริงไปหรือเปล่า เขาจะไปแข่งกับธุรกิจในตลาดทั่วไปได้ยังไง ซึ่งเราลองไปดูแบรนด์ไก่ทอดที่มาใหม่ที่ชื่อว่าเจิ้งซินที่เขาขายตั้งแต่อันละ 15 บาทเนี่ยผมมั่นใจว่าเพื่อนๆดูก็คงจะรู้นะครับว่าเขาไม่ได้แค่มาแข่งกับ KFC แต่เขามาแข่งกับผู้เล่นในตลาดสตรีทฟู้ดเลยนะครับส่วนถ้าเป็นแบรนด์มี่เฉวยเขาก็ขายน้ำในราคา 30-50 บาท ซึ่งในช่วงราคาแบบนี้มันเข้าถึงคนได้ทุกเพศทุกวัย ซึ่งหนึ่งในตลาดสำคัญของเขาเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเขามักจะอยากไปอยู่ใกล้ๆกับหน้าโรงเรียน เพราะนั่นแหละครับเป็นหนึ่งในตลาดหลักของเขา ซึ่งเพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยจากที่นักเรียนเคยซื้อของจากพ่อค้าแม่ค้าหน้าโรงเรียน ทุกวันนี้หลายคนหันไปซื้อมี่เฉวยกันแล้ว ดังนั้นผมก็เลยพูดย้ำเสมอครับว่าการแข่งขันจากประเทศจีนเนี่ยมันโหดร้ายและรุนแรงกว่านั้นเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นในวิดีโอนี้ผมเลยจะมาคุยถึงธุรกิจที่ผมมองว่ามันมีภูมิต้านทานความแข็งแกร่งพอสมควร ซึ่งธุรกิจที่หนึ่งที่ผมมองไว้เนี่ยก็คือธุรกิจร้านอาหาร ผมมั่นใจนะครับว่าหลายคนอาจจะคิดว่าธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เปราะบาง ไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไรมากขนาดนั้น เพราะทุกวันนี้แค่ดูด้วยตาเปล่าก็เห็นนะครับว่ามันมีร้านอาหารเจ๊งอยู่เยอะมาก แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่าในธุรกิจร้านอาหาร มันเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ถ้าเราสามารถทำให้ติดตลาดแล้วคู่แข่งจะแย่งลูกค้าเราได้ยากมากนะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าธุรกิจเนี้ยมันขึ้นอยู่กับรสนิยม ความชอบ และความคุ้นชินของคน ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าทั้ง 3 อย่างเนี้ยมันเป็นปัจจัยนามธรรมที่ไม่สามารถแทนที่ได้ง่ายๆครับ ถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆลองไปดูร้านอาหารเก่าแก่หลายๆร้านที่อยู่กันมาเป็น 10 ปี บางร้านเนี่ยส่งต่อให้กับลูกหลานได้สบายๆเลยนะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าร้านพวกนี้เขาได้พิสูจน์ตัวเองในตลาดมาแล้ว เขามีฐานลูกค้าประจำที่แข็งแกร่งมากพอสมควร อะไรพวกนี้มันไม่ได้ล้มล้างกันง่ายๆนะครับ อย่างบางคนก็อาจจะแย้งขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้มันก็มีหลายร้านนะที่เจ๊งไป ซึ่งเราต้องเข้าใจนะครับว่าร้านที่เจ๊งไปพวกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะไม่ได้มาจากปัจจัยของคู่แข่ง มันเป็นปัจจัยของการที่เขาไม่สามารถรักษาคุณภาพได้ต่างหากครับ เพราะเรามักจะเห็นว่าตอนที่มีรุ่นลูกรุ่นหลานมาสานต่อเนี่ยมันมักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพที่เคยดีมาตลอดมันหายไปครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกไงครับว่าในธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมันเป็นหนึ่งในธุรกิจที่สามารถล้มได้ยากมากๆ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเข้ามาของคนจีนเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่น่าเป็นห่วงสำหรับร้านพวกนี้ครับ และธุรกิจต่อมาแล้วก็คือธุรกิจรับทำความสะอาดครับ เพราะเราต้องเข้าใจนะครับว่าธุรกิจเนี่ยมันเป็นหนึ่งในธุรกิจที่หินมากๆ และกำไรน้อยสุดๆไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์หลักของคนจีนที่เข้ามาตีตลาดในประเทศต่างๆ โดยการใช้ราคาเป็นหลักเนี่ยมันมีโอกาสทำให้บริษัทพวกนี้สั่นคลอนได้ยากมากครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าบริษัทรับทำความสะอาดสมัยเนี้ยเขามีมาจิ้นแค่เลขหนึ่งหลักต่ำๆเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในสภาวะการแข่งขันแบบนี้มันไม่คุ้มเหนื่อยกันหรอกครับที่เขาจะมาแย่งตลาดจากเรา ยกเว้นแต่ว่าในอนาคตเขาจะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีอะไรต่างๆนานาที่มันจะทำความสะอาดได้ดีเท่ากับคนทำแถมยังมีต้นทุนที่ถูกกว่าด้วยเนี่ยอะไรแบบนี้มันยังพอเป็นไปได้นะครับ แต่เทคโนโลยีที่พูดมาเนี่ยผมมั่นใจว่ามันไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกครับ เหตุผลที่ผมกล้าพูดแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าเป้าหมายหลักของการพัฒนาเทคโนโลยีของคนจีนตอนนี้เขาอยากที่จะครองโลก ซึ่งการที่เขาจะครองโลกผ่านบริษัทรับทำความสะอาดเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ ยิ่งถ้าจะเอาทรัพยากรอะไรต่างๆนานา มาลงกับเทคโนโลยีทำความสะอาด ผมมองว่าตอนนี้มันยังไม่ใช่เป้าหมายหลักของเขา ดังนั้นผมก็เลยบอกไงครับว่าในตลาดของธุรกิจรับทำความสะอาด โดยเฉพาะให้กับองค์กรเนี่ยมันยังเป็นหนึ่งในธุรกิจที่จะแข็งแกร่งไปอีกสักพักใหญ่ๆครับธุรกิจต่อมาเลยก็คือธุรกิจเครื่องรางของขลังครับเพราะเราต้องยอมรับนะครับว่าหนึ่งในความรู้สึกที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือเรื่องของความเชื่อ และในเรื่องของความเชื่อเนี่ยแหละครับมันเป็นสิ่งที่เราถูกปลูกฝังมานานตั้งแต่ไหนแต่ไรมันไม่ได้ล้มล้างกันได้ง่ายๆครับเพราะฉะนั้นถ้าคนจีนจะมาดั้มราคาแข่งกับเราเนี่ยผมก็ยังมองว่ามันเป็นไปได้ยากที่เขาจะสามารถยึดส่วนแบ่งทางการตลาดเอาไว้ได้ เพราะเราต้องยอมรับนะครับว่าตลาดของขลังในประเทศไทยเราเนี่ยเป็นตลาดที่แข็งแกร่งมากๆครับมันมีเรื่องของคุณค่าทางใจเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะ และคุณค่าทางใจเนี่ยแหละครับมันเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาได้ยากมากๆ เพราะมันเชื่อมโยงกับสตอรี่เรื่องราวอะไรต่างๆนานา และการปลูกฝังตั้งแต่เรายังเป็นเด็ก อย่างเพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าในประเทศไทยเราเนี่ยความเชื่อทางศาสนาของเราหลักๆ แล้วมันมาจากแถบอินเดียจริงไหมครับ แต่ถ้าจะถามว่าเราไปเอาพระอินเดีย เอาของขลังจากอินเดียมาขายในประเทศไทยเนี่ยเพื่อนๆว่าเราจะเคารพและศรัทธาเท่ากับพระและของขลังในประเทศเราเองไหมครับ ใช่ครับมันเป็นไปได้ยากมากที่จะล้มล้างความรู้สึกพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกไงครับว่าในธุรกิจที่มันเชื่อมโยงกับความเชื่อเนี่ยมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากๆครับและธุรกิจต่อมาก็คือธุรกิจโรงแรมครับเพราะเราต้องเข้าใจนะครับว่าในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่ โดยเฉพาะโรงแรมเนี่ยหนึ่งในปัจจัยที่จะทำให้ใครชนะหรือแพ้ได้ มันขึ้นอยู่กับการบริหารต้นทุนทั้งนั้น และหนึ่งในต้นทุนสำคัญเลยเนี่ยก็คือเรื่องของที่ดินและการก่อสร้าง ซึ่งอะไรแบบนี้คนที่มาทีหลัง ยิ่งนานแค่ไหนก็ยิ่งจะเสียเปรียบเท่านั้นนะครับเพราะในธุรกิจโรงแรมทั่วไปเนี่ยถ้าเราจะหาที่ดินสร้างโรงแรมสักที่ยังไงมันก็ต้องเป็นที่ดินเกรด A ที่อยู่ในเมืองและใกล้กับสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆครับและที่ดินพวกนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าแค่เวลาผ่านไปแป๊บเดียว ราคามันขึ้นอย่างรวดเร็วมากนะครับดังนั้นผมก็เลยบอกไงครับว่าในธุรกิจโรงแรมเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำผิดพลาดมาเลยตั้งแต่แรก มันยังถือว่าเป็นหนึ่งในธุรกิจที่มีภูมิต้านทานในตัวเองพอสมควรครับและถ้าจะถามว่าเอ้าแล้วแบบนี้คนจีนเขาจะสามารถเซ้งโรงแรมและเอาไปทำเองได้ไหม ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเขาก็สามารถทำได้นะครับเพราะทุกวันนี้หลาย ๆ บริษัทท่องเที่ยวของจีนเขาก็มาซื้อโรงแรมในประเทศไทยที่ขาดสภาพคล่อง แล้วเอาไปรีโนเวทใหม่ครับแต่กลุ่มลูกค้าของเขาหลักๆ แล้วเนี่ยมักจะเป็นทัวร์จีนที่ซื้อแพ็กเกจเกือบทั้งหมดมาจากประเทศเขาอยู่แล้ว ซึ่งคนกลุ่มพวกนี้ประเทศไทยเรามักจะไม่ค่อยได้เงินจากเขาขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มคนจีนอีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือกลุ่มที่เขามาท่องเที่ยวของเขาเองเนี่ยคนพวกนี้เขาก็ยังเลือกใช้จ่ายอยู่ในกลางเมืองอยู่ดี เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกไงครับว่าในทุกวันนี้การที่ประเทศจีนเขาจะมาแข่งขันกับธุรกิจโรงแรมในประเทศไทยเราได้เนี่ยยิ่งเขามาช้าเขายิ่งเสียเปรียบนะครับนอกเสียจากว่าในประเทศไทยเราเนี่ยมันจะเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจเหมือนกับต้มยำกุ้งอีกรอบ ในตอนนั้นเราอาจจะต้องประเมินกันอีกทีนะครับแล้วเราต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าธุรกิจทั่วไปถ้าไม่ใช่ธุรกิจผูกขาดโรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันมีโอกาสน้อยมากนะครับที่เราจะไม่ได้รับผลกระทบจากการเข้ามาของคนจีนที่อยากจะมาเปิดธุรกิจในประเทศไทยเพราะผมบอกไงครับว่าเป้าหมายใหญ่ของเขาเนี่ยคือการเข้าไปยึดตลาดในประเทศอาเซียนอย่างพวกเรานี่แหละครับผมก็เลยพูดไงครับว่านับวัน list ของธุรกิจที่ไม่ได้รับผลกระทบมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่จะเป็นภูมิต้านทานให้กับเราอย่างแน่นอนเลยเนี่ยก็คือการที่เราพัฒนาศักยภาพในการแข่งขันของเราอยู่ตลอดเวลาและผมเชื่อเลยครับว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ดูผมอยู่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นคนแบบนั้นเหมือนกันถ้าไม่งั้นเพื่อนๆคงไม่คิดเข้ามาในวิดีโอนี้ตั้งแต่แรกถูกไหมครับและผมไม่อยากเพื่อนๆกังวลนะครับว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นคนจีนคนเวียดนามคนเขมรหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยอะไรพวกนั้นบางทีมันอยู่เหนือการควบคุมของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะสามารถควบคุมได้สุดท้ายแล้วมันคือการพัฒนาศักยภาพในการแข่งขันของเราเองครับเพราะไม่ช้าก็เร็วเนี่ยยังไงเพื่อนๆก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นอยู่แล้วสำหรับวันนี้ผมขอเพื่อนๆเฮงๆนะครับ